สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
มื้อนี้คิดอยากตำขนมจีนกุ้งสดอีกแล้วพี่น้องจักเป็นหยังบุ
อีกแล้ว โอ
คิดอ้ยากอยู่บ่เซายังว่ากินแล้วมันแซ่บแล้วมันก็เลยติดใจ
กินบ่เซาเลย่
เดี๋ยวเราแช กุ้งใส่โซดาไว้ก่อนนะคะ ก่อนอื่น ระหว่างใน ช่วงที่เราแช่กุ้งนี่พี่น้อง เราก็สิมาตำเครื่องอีกคือเก่าค่ะ
ข้าวปุ้นก็ข้าวปุ้นหมกแพรว
ขนมจีน ขนมจีนหมกแพรวพากินนะจ๊ะผู้น่ะเส้นใสเหนียวนุ่มเด้อพี่น้องใส ใส อีหลี
เหนียวครับเหนียวอร่อยมากนะครับ
ผู้เพิ่นเคยกินแล้วเพิ่นก็ ขึ้นมาสั่งอีก อันนี้น้ำปลาร้าหมกแพรวพากินนะคะเครื่องปรุงมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง
ครับ
คือเก่าค่ะ คือเก่าคือเดิม
เอาพริกไปติ
อ้าวพริกตัวนี้ขาดบ่ได้ดิ เดี๋ยวเด้อ
จะมีกระเทียมกับพริกคือเก่า
เหมือนเดิม เพราะคนเดิมตำ ใส่กระเทียมสัก4 กีบเลยพี่น้อง
สี่กลีบ
หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกนะจ๊ะ พริกหนึ่งหยุมไปเลย เฮ้ยอหย่างเนาะ โอ้จีดจาแทละมือนี่
ใส่คือเก่านี่ล่ะ
ใส่คือเก่าใส่คือเก่า
รสชาติเดิมๆนะครับแต่ว่า
รสชาติเดิม
อร่อย
แต่มือนี่อาจสิจี๊ดจาดด้วยนี่ หมกสิบ่ว่าเผ็ดอีกบ่เนาะ
ฮะ
เจ้าสิบ่ว่าเผ็ดอีกบ่
เผ็ดข่อยก็กินได้หน่อยเดียวนะ
วายกินน้ำกันสุดตัวถ้าสั่งข่อยก็บ่ตำพริก บ่ตำพริกอันนั้น บ่ตำแหลกหลายเนาะ
แม่น
ไม่ต้องตำแหลกเยอะวันนี้เราจะใส่น้ำตาลปรี๊บนะคะ ใส่ไปเลยพี่น้อง บ่ต้องย่านมันหวานเด้อ เพราะว่า
ตำลงไปตำลงไป
เวลาเราตำเนี่ยเราต้องการ <coughs> รสชาติที่ว่าเป็น สามรส
ริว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 ตำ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 
ต่อจากนั้นเราก็จะใส่ผงนัว ปึ๊บ
อึบ
หลับตาไปเด้อ
โอ
ไผบ่อยาก้เห็น ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยบ่ใส่บ่แซ่บ
บัวก็สิกลายเป็นพันธุ์ปักกิ่งไปแล้วครับเรียบร้อย
พูดนะมะเขือเทศเฮานี่สดบ่สดนะพี่น้อง
ใส่เป็นลูกเลยสิ
บ่เลว ปาดอยู่เด้
ปาดก่อน
มาบิดให้พี่น้องเบิ่งซื่อ พูดนะ
มีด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 
ว่าติ ลองบีซื้อขั้นเขียวมัน
ใส่ลงไปใส่ลงไปมะเขือเทศ
ใส่มือเครือเลยทั้ง
มะเขือเล็ก
บ่ใส่บักเลนผู้ลางคนถามว่าเป็นหยังคือบ่ใส่บักเลนอันเนื้อแดงๆเนื้อใหญ่ๆเห็นไหม มันคาวค่ะพี่น้อง
แล้วแต่คนมักดอกว่า
แม่นแต่ว่าใส่อันนี้นะมันจะ เอาตรงๆเนาะมักไผมักมัน เราจะใส่จัก3เครือ
โอ้
ดีตัวบ่ใส่เบิดต้น ปุ่นน้ำแตกน้ำแตนเฮ้ย
มีหยัง
เครือเทศ
ติ โอ้บอยคุณผู้ชมขึ้นลึก
<laughs> ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขึ้นไปเบิ่งคลิป เก่าๆให้แหน่เด้อค่ะ หลังจากนั้นเราใส่บักนาว มะนาว เปียงไงได้เราก็ปาดเครื่องค่ะพี่น้อง ซอยลงเลย
ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด
สามรสอีกคือเก่า เราก็จะบีบน้ำมันลงน้ำ อุ้ย
เอา
น้ำลายแตก
ขาดไม่ได้ครับน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
ไอ้ไปเลย
ใส่ไปเลยพี่น้องไม่ต้องแพงค่ะ
เพราะว่ามันไม่เค็ม
ไม่ต้องแพง ลองก่อน
น้ำปลาร้าเขาบอกเค็มโอ้หอม
อุ้ยคือหอมแท้คุณนะ สูตรนี้เฮ็ดกินโลดพี่น้อง ผู้ใดยังบ่มีส่วนประกอบกะ ทักมาได้นะคะ
สั่งได้ครับถ้าบักเลนบักพริก
สั่งมาเลย <laughs> คือแม่พรเนี่ยเราสั่งขนมจีนแล้วสั่งพริกสดแล้วสั่งบักเขือทื่อเครือพุ่น เดี๋ยวชิมอีกก่อน
ขาดอะไร
จัดจาน
นี่แหละ
ที่ใส่นี่อีกใส่น้ำปลาร้าเพราะว่ามันต้องลอย เวลาเฮ็ดยำขนมจีนตำขนมจีนนี่บอกตรงๆเลยพี่น้องน้ำต้องลอยค่ะพี่น้องอย่าเฮ็ดให้มันอึดน้ำมันอึดน้ำนี่มันบ่ดีค่ะพี่น้องมันขาดแคลน
เป็นหยัง แม่นบ่คือบ่ซื้อแค้นใส่
บีบลงไป บีบลงไปเลยมะนาว นะคะ มักหวานก็ใส่น้ำตาลหลายๆ มักกินหวานอยู่อ่ะ
บ่
พอดีแล้วเด้นี่ พอดีแล้วค่ะพี่น้องได้แล้วเด้คุณน่ะแม่น
ได้แล้วบ่ โอเค
เบิ่งแน่จัดจานแน่นอนค่ะคืนนี้ มา
เสร็จแล้วทำยังไง
บัดที่นี้เราก็เอากุ้งมาลงซะละ
เอากุ้งมาลงเอากุ้งมาลงครับ
จ้าจ้าจ้า กุ้งนี่ มันยังไม่สะเด็ดน้ำเลยนี่
ใส่ลงไปเลย
หยิบใส่เลยพี่น้อง
โอ้กุ้ง
มือเฮาดอก
โตงามเหมือนกุ้งเนาะ
แม่น ตัวขาวงาม
ตัวสวยมาก นี่
เฮ้ย
กินเบิดบ่ล่ะ
บ่ เอาไว้บิ๊กซี่ตำนำ มันสิตำกุ้ง กินนำแม่บ่ได้แม่กินเผ็ด อุ้ยพี่น้อง ป๊าดไปทีนี้
ให้กุ้งลงไปแช่ในน้ำก่อน
กุ้งแช่ปลาร้าบ่นี่บ่
แมน
ป๊าด
กุ้งแช่น้ำส้มตำโอ้โห
ที่จริงนี่เฮ็ดจั่งซี้กินโลดก็ได้เดะเนาะที่เราบ่ใส่ขนมจีนเนาะ
ได้
นี่ๆๆเบิ่ง เบิ่งพู้นน่ะพี่น้อง คือแบบ น่าอร็ดอร่อยมากเลยค่ะ ตั้งโต๊ะบัดนี้เฮาแล้ว
ราดกินเลยติ
ขนมจีนเฮาก็ เอาลงขนมจีนลงอีกติโอ้ลืมแม่นโอ้ลืมสูตร ขนมจีนนี่เราก็เอาลงเลย
ลงเลยเพราะมันจะได้เข้าเครื่องกัน
ป๊าดจั่งใดสิกินหมด
เข้าเครื่องกันคุณพี่น้องโอ้
ป๊าดติโธ่
ให้มันแช่เลย
ที่แรกว่าสิเอาขนมจีนวางใส่ถาดแล้วก็เอานี้โรย
ไม่มันจะไม่เข้ากัน
เฮาเฮ็ดจั่งซี้เลยเนาะค่อยเข้ากันเนาะ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย
อร่อยมันบ่เข้าเครื่องกัน
มาเด้อ พู้นน่ะ ผู้ใดหิวรอบดึกๆน่ะเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง มาเข้าเครื่องละเทจานเทใส่ถาดเฮาบัดนี้
เอา เทครับเท
ลืมบอกว่าผักนี่ก็ผักปลูกเองค่ะนี่พี่น้อง เห็นบ่ น่ะมันบานขึ้นอย่างหนาคนเลยค่ะ
เออ คือหน้าเจ้า
มกค่ะมกเป็นคนปลูกค่ะ นี่เห็นบ่
คอส
อหย่างอันนี้อะไรนี่
เลดโอ๊ก
เรดโอ๊กนะคะ มา
แล้วก็มี
เราจะมากิน
มะและด้วยนะครับอันนี้
มีมะระขี้ม้าขี้นก
และอันนี้ยังนี่
อันนี้แรดดีตัวสั่นเกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเห็นเขาเจ้ากินในคลิป
แรดิส โอเค
อย่าว่าไทยบ้านนอกเด้ออีหลีบ่เคยกินอีหลีค่ะ
ตัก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 
มาพี่น้องบัดทีนี้ เอาเทลงเจมก
รู้สึกว่าสิเทบ่ได้มันสูง
<laughs> ได้บ่ เทโลด เออนั่น ซิกๆมาข้างหน้าอีก เออโอ้ยพี่น้อง ตักมาข้างหน้าตักมาข้างหน้ามกมันไปหาบักแลดีดข่อย อย่ามาอีก พูดนะพี่น้องเอ้ยกุ้งนะ ฮู้ฮู้เบิ่งน้ำลอยเลยบัดนี้น้ำลอยองลงเองเลงเลยบัดนี้พี่น้อง มาเด้อค่ะผู้ใดกินรอบดึก เอาแม่มก นวลก่อนหมู่เลย เออหยิบใส่จั่งซั้นล่ะ
โอ้โห
ยืดเลยบัดนี้พี่น้องเส้นเหนียวนุ่มอีหลีบอกไว้ก่อนหุ่น <laughs> บอกไว้ก่อนว่าเส้นเหนียวนุ่มจริงๆ อุ้ย
อืม
อุ้ยน้ำลายแตกกัดแลดีดกัดอิหยังใส่ก็ได้ เข้ากันบ่เห็นแต่เขาเจ้ากินว่า
อืม
แซ่บบ่ เป็นตาแซ่บ ข้อยให้นำนะ
อร่อยล้ำ